เราเคยสงสัยไหมว่าทรายแมวที่ดีสามารถเจลกลิ่นได้อย่างไร ทรายแมวไม่ใช่แค่วัตถุสิ่งของในบ้าน แต่เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ซ่อนความลับทางวิทยาศาสตร์ไว้ในตนเอง ความลับคือสิ่งที่เรียกว่าเบนโทไนต์ซึ่งเป็นดินเหนียวชนิดหนึ่งที่มีคุณสมบัติพิเศษในการดูดซับ นอกจากนี้การที่เบนโทไนต์สามารถดูดซับน้ำได้มากถึง ห้า เท่าของน้ำหนักตัวเอง นั่นทำให้ทรายเบนโทไนต์สามารถเจลเกล็ดชื้นของแมวและเก็บกลิ่นไว้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยังไม่พอทรายแบบนี้ยังทำให้เกล็ดชื้นเป็นก้อนแข็งที่ง่ายต่อการเก็บออก มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยคอร์เนลที่บอกว่าทรายแมวที่ดีสามารถลดกลิ่นได้มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เทียบกับทรายแบบอื่น ดังนั้นการเลือกใช้ทรายแมวที่มีประสิทธิภาพสูงในการดักกลิ่น ไม่เพียงแต่ช่วยให้บ้านคุณปราศจากกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ แต่ยังทำให้ชีวิตคุณและเจ้าเหมียวสบายขึ้นอีกด้วย อย่าลืมกดติดตามช่อง OilZa มาเม้าท์แมว เพื่อฟังสาระแมวๆกันนะคะ